เริ่มมาตั้งเสาแล้วเนาะเมื่อนี้เป็นอาจะคำก่อนวัอนี้ฝนว่าให้ฟังอยู่บ่มื่อนี้สี่คำผลงานงามเนาะฟังแล้วบ่เนี่ยฟังกิ้งปลาคอใหญ่กับเป็ไต๋ใช่ไหมเนาะก็ซีโพเซย์ขับเบื่อนี่ถึงได้เอ้ผมัไม่อยากค้นยังไม่จะสุกเลยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฟังแล้วฟังไทยและต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับคนชุดสองสวัสดีสนา ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหน้าเพลคือเก่าแล้วพี่น้องๆกันมาเยี่ยมมายัมน้องปลาอีกแล้วพี่น้องเลยเห็นคลิปทางเขาอ้ายเพื่อนว่าจดายโย่เสาเพื่อนเสาบ้านน้องปลาน้าพี่น้องเนาะหรือว่าตั้งเสาบ้านนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะมาเลยมาเยี่ยมมาส้มมาเบิองน้ำกันพี่น้องเลยเนาะจดาดเสาวบ้ากับสิพุ่งและสิพาพี่น้องเขาไปทักทายสวัสดีน้องปลาเพื่อนนักพี่น้องอยู่ห่มม่วงพุ่งและเซฟเซียวญี่ปุ่นสีขาวสีเทาแล้วพี่น้องเลยเตรียมยู่รถก็ได้เนาะสองสามขั้นจดากับสิพาพี่น้องเขาไปทักทายเพื่อนเลยเด้อเนาะ อ้าผู้พี่น้องเนี่ยเนาะเซลเซยู่หมคามอันนี้าทอยาวเ็ดย h a อันนี้ปิ้งปลาคอบ่อนีสบายดีเนาะอ้ายพี่น้องเลยปิ้งหนาชูมียกินเพือนพ่อไม่ได้กินอยู่นี่บ่าแ่อ่กินน้ำเดี่ยวให้บดีป่นะลูกเนี้ย ต่างคนก็ต่ามาหาเงินหาทองดอดมุ่งยัพวกอยู่ต้องอุ่นมุกอุ่นใจนะ้องมีเงินกด้ยังบอกว่าเงาหนเไปต้ซุ้ดหนมาอกมาเงาหนิพู้บอกได้ลาเก่งเมื่อให้มีอะไรเพื่อนไมีเมียอไเยงเวบก่ได้กันอเาเอาลูกน้อยขี่ม่ได้เ็ก็เลยผัวเลยมาเฮ็ดกินนี่พี่เนาะทีได้ท่องแห่งยุ่กันฮะฟังแล้วบอกนี่ฟังกิงปคอกัไปต้บีจังเนาะ อ๋อบานี้ยังิ้อยู่บ่หรือเนาะอ๋อเนาะโอ้หให้เล่นเลยเสือแบบเอือเลืยงกันเถื่อนอยู่เนาะก็สิบเซไปกขาเบื่อนี่จริงดิเอ้ผมัน่อยากค้นยันทุกเลยมันคิวเลยมีเนาะทุกคนกับมักบางคนกับโบมักไม่รู้สูตร่สูตรกันหรอุด ตั้งข่อยเฮ็ดซี่แหละสุดเจ้าเองเลยเนาะเฮ็ดกินก็เป็นโอ้ยเนาะพอบ้านพอเฮือนคักกะลีสคุณพาเนีบ่สอนผู้ได้เป็นลูกเป็นเมียแล้วเื่อยได้เมียบ่ในที่ชุดโกให้่ที่ชุดโกให้นพี่น้องมงมาเดอกงมเก่งกว่าตัวอ้ายยาก็เก่งกันหาหมุในอก็เอามาได้น้ําปานใดก็บ่อยู่ ตัวข่อยเห็ดมเช่านี่ขอยยอกนกอกฝนตกไม่เห็ดเลยโ็เลยเชื่อหนึ่ว่าเห็นปลาปลาได้เนองเนาะอย่งคิดจ้เจอก็ได้มาเบียดเอิเดในตลาดอย่างเดียวยางเดียวการคนระบาดนี่ จอนไม่บ้านม่เคื่อนเพี่น้องเนาะก็คือสีดีมุกดีใจเราได้ลูกได้ผัวมั่งคิดอยู่เฮ็ดกินเป็นแต่ว่าอยู่เฮื่อนแบบที่จุูบ่โบด้ากจสายเลือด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 เอดเลืนดเลืเลือดเลือนอดเอดเลอดเลืออเลือ่เอเดเลดเลือดเเียเดลอดเลืเดเลรอดเอรอเอดเลืลืออเลืเอลเลือดลอดเเลอดอเืออลอเลือดเลดเลืออลเ

ดูเห็นสามีกับลูกน้อยได้เนาะเห็นอะไรก็เห็นน้องลูกปลาอยู่พี่เลยไปทักทักแล้วกันถู้ปะเต็มอยู่พี่เลยมียังเฮ็ดบ่เนะไปถีบไปยังบูลุ่มมูลเลิกอยู่มาเยี่ยมน้องปลาพี่แล้วสิ่งทะเลเสือเนาะน้องสาวเ้างนี้อ่ะสวัสดีค่ะคุณลูกปลา พี่ตาสวยน้องป่าก็สวยเพชก็แววเลยนะแต่ว่าพี่แววตาสวยกว่าที่เธอเราทุกคนย่องกันบบบนี้พี่อาตาสวัสดีสบายดีน nah right. ้องเตี้ยอ in well, ่าน okay. ้องมวยโบเห็นเนาะมือน네ีแล oh, ้วไปใช้ก๊อปเลยนอนนอนใช้อีกตูมโอ้เพิ่นเมื่อแลเนาะน้องป่ามื้อนี้คือเป็กประหลาดแบบคอยเห็นว่าแต่ไกลแม่นบ่น้องป่าหรือว่าบ่แท้เด้อว่าเขาเนี่ยเนาะ คิดว่าเมียอ่าไอ้บุญเพิ่นมาเฮ็ดกินเด้เออเฮ็ดบังทางหลังน่ะบ่ได้แม่นว่าน้องลูกปลาได้ตะกี้ลงจากรถมาเบิ่งคักๆไปเวน้องปลาอ้าวเนาะอยู่ดมอยู่พี่เองว่าน้องลูกปลาอ่าตามเขาเบือแกงนไม้วกินข้าวแล้วบ่ตอนเที่ยงนี่ยังโอ้ยังบ่ทันได้กินเนาะมื้อนั้นเนาะม่วนี FC เพิ่นยอง เมื่อแล้วก็กลับไปเบิ่งคลิปกันเจ้าก็ทำสไตล์จะเห็นว่าจะเห็นว่าหูบเจ้าตัวทิวาหิตจะเห็ดจะเห็นมยืนหนาเจ้าตอนนั้นนะเมื่อคลิปเจ้าของอี้ป่าวเฮ้ยเมื่อกีเห็นทำบอแต่ไปเคยกับไปเกิดกวรออกเลยเจ้าควัวเจ้าของว่าจ้าบวกก้าเบิ่งโดนน้องเสียเด้ เ <im> อ้ยนอบเบิ่งคลิปเจ้าของบ่ได้ว่าพากันหัวควันอยู่ข่อยก็บ่กล้าเบิ่งหลายข่อก็ได้เห็นน้องลูกปลาเฮ็ดอ่าตาสวดเอาม้เฮ็ดอ่ามือมงงมงแงงล่ะโอ้ยว่าเฮงตลกแน่เป็นตาญาตแน่เห็นคลิปตัวนึงเห็นคลิปเอ้ยวตาอุ้มมาหน่อยงามๆอ้ยบังลงกบ่มีซ้ําผู้มีแขนม่รถเดี๋ยวสิไปเอาให้เนาะย่องเอาขนมเลี้ยงพี่น้องเอ้ยน้องปลาเฮานี่มนี้คือว่ามื้อามยามดีบ่ เลยตัง้งเสาเหื่นเสาบ้านอะไเด้เนาะมอแล้วเนาะเลยตัง้งแ,นนแล้วก็คือสิลดคกนอบบนี้ผุ่นหาหนอนละบาทนี่มืงอคืนนี่นอนดึกบ่บ่บ่ได้นอนดึกเนาะโอ้ตื่นจากม่้งใช่เนาะตื่นจกะข้าม่วงสาวสาวโอ้เก็บไปก่อนส่วนมินเนาะมินตาเคนคายหูมือมาสองโมงคายโตแล้วเอออ่อนะเนาะ สบายดีเนาะทางมาตาสบายดีสวัสดีเนาะโอ้ยหนุกงามใี่ไหมไปใช้แชมพูนี่คือจะค่อยลื่นกรไจายุูดนี่ดีละบาดนี่อาตาจับกล้องใครได้ก็ไปเอาขนมมาให้น้องคนก่อนเอาค่อยได้ใช่บ่สร้างเป็นแท้เน้องคู่มือด้วยถึน้องราเด้อเนาะอ่าแต่เพียงยังไงอ่าตั้งเสาเฮือนไม่เชร้านี่ ฮะบัเกิดยังขึ้นบ่อบ่มีแต่ตั้งยุ่จะเดหลายคนอยู่บ่มาช่วยเช้านี่หลายคนอยู่เนาะอืออือ่าคือว่าอันนีแต่ว่าวันนี้เกิดบ่ได้ไปใส่แล้วบาทเนี่าเฮือนแล้วพู้น่ะเป็นไรบาทเนี่ยนี่มึงยู่นนองลูกปลา โอเคเรเริ่มเหี่ยวนิดหน่อยนะเนาะมนขนมลายพูดปะเนาะปตาขอบใจไดลายเนาะตัวน้องเตี้ยกันยับมากเลยไหมน้องเตี้ยก็ได้เนาะมันตีนแล้วหวานมันแข็งมันคาห์มาเดี๋ยอะนั่งน้ำน้องน้องฝนก็ได้เป็นยังไงโฆษณาอ่าขายขี้มือนันขายขี้มุมหม้อดำปุดปื้อเนาะน้องเตี้ยนะบหมาหมอนั่น โอ้น้องเตี้ยมาบอโอ้เมโอ้นเมน่ะเนาะพวกคนบบวได้ในคลิปคอยได้มือน่ะือวานนี้ใช่น้องเราเต็มหน้าอีกบ่ว่านลินเกมพอได้เพ่อ่พวนั้นหน้าดำบวสแล้วเอาบ่น้องเตียน้องปลาได้ก็ได้ได้กันได้ะพร้อมเลยเนาะน้องปลาอส้อบูชุกชิเบดเลยนะน้องปลาบอสตงบอสก็าุออกเนาะเจ้าพา บ่ได้เด้ออีลีมาทางข้างพี่ไดสอีลีมาทางข้างพี่ว่าสบายดีเนาะสบายดีอนันกลากอยู่เนาะแมงตบตีงอะนะเงียวันสู่หน้าลางหน้าําเพื่อจังออกเดังได๋มื้อนขฟ้านดเฮา คนเบ่งคลิปจะาของไันเด้พนักงาหัวอยู่บ้แคหัวว่าพนันนี่คะบ่เห็นหน้าตัเองดำหมก็ออกเลยเออไมอนี่เงครับแล้วเสแวเบิมีอันซุมจับไม่สันไหมเง่บอไปได้ไม่สันหน้าดำดิไปตอยากจับน้ำอยู่ได้สนาอตไปตายจง่โย่เน้ตลินนเงินไมอยู่อย่นี เดี๋ยวแต่ว่ามื่อนี้มันก็ขาวอยู่ได้เหรอวิงวิ่งอยู่อะมันก็มันโมเมนต์เนวานี่ได้เอฟซีเป็นกรหัวน้ำกันฉะนั้นัดไบอยู่โอ้ยบุตรบังไฟนี่ตีเดี๋ยวมันหลอนได้พุทธชิงหมอกไปหาลูกเปล่าชิงหมอกก็หลอนใบเนาะนี่นหละก็สาเหตุที่ไายพุ่งกันโมเมนต์อย่างนี้ทั้งเวตาแล้วก็ข่าวเมื่อข่าเมื่อเนี่ยคือเคลื่องชื่อพอเมื่อโตเก็น มือแท้เลยเป็นมือแท้เลยได้มืออื่นเดี๋ยวมียไหมเอ้าเนาะนับลูกไม่แล้วเอาเมียไม่ได้คนเก่าก่ได้เคยมีลูกเออคนนี้มีมีลูกนะสาวลูกติดเนาะเยิงเลี้ยงออกไปเลยไปในโบว์บินได้คอยเนาะคนก่อนว่ามีลูกกว่า เราแต่เราจะมีจะมีลูกว่าตะกี้อ้าวเนาะอ่ากระท้องเราเนาะหลายเลยแค่นี้จะว่าเออตะกี้บ่อืว่าอ่าตะกี้สามีเราท้องใหญ่วันนี้เราท้องน้อยคืออยู่เนาะเคคิดเองแหละเนาะยังคือเมาคืออย่างแท้อ๋อเงยยังเรียนเกมนี่อ้าวยังเรนเกมบ่บ่หมาะยังห่อนอยู่บ่วพะวันกันยาเด็ดดีนาะนนี่ะมันหลอนแล้วบ่ค่ะ ก็โยกอีกชื่อจะสนับสนุนอยู่แต่บไม่เาตาบอกมือนี่นะข่อยสิมาทวงน่องเตี้ยห้องเพลงแล้วบอกข่อยว่ามือนั่นน้องปลาน้องปลาจื่อได้ที่สัญญาเขาเนาะืได้เออสัญญาบอกไ่ได้อ่านลืมอ่านน่ะมตลืมน่องปลาแล้วเป็นที่ทีน้องปลาคนเนื้พลงคนเนื้อเพลงงไ้เออตัว Ừ. À, hết tết rồi hơi thở hơi thở hơi thở hơi Giờ hơi giờ hơi thở hơi có hơi thở hơi đồng tiền nè ừ. đồng thở hơi thở tiền thở hơi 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 phải mượn thở hơi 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 thở น้องปาเรียบร้อยน้องปาได้เบิดน้องปาได้พรลำพังเพลงได้เบิดเนาะเนาะแม่นบ่สิได้คือน้องเตี้ยได้น้องปาสาวอมยิ้มเด้เสาอมยิ้มเด้อ้าคือือสาอมยิ้มบาดนี้ไดคือือสายยามสายยามโอ้คเป็นคนตั้งให้น้องปาเลยตั้งือให้น้องเตี้ยแต่ว่าอ้ายตั้งให้ฮะน้องปานฟานาดาเออตัว่นังนฟานาดาเคยบ่น้องปานังตเช้าหั่นดเออเย เราคนราังมว่าตั้งซื้ออยคนฟ้าหนาดำมาันคนฟ้านาดำันแรกเราลองงามนึงเนาะเออวันแ้เราแปลงล่างบ่อย่าไปคอยจะแปลงล่างอยเราปะได้เวลาฮีโร่เงินบ่เนาะต้องเป็นนางก่อนเป็นนางเอาเกี่ยวงูมาทังบ้านเงอนก่อนเป็นยังไงั้องมาช่วยทำอยู่ทั้งางคนจิน้มเป็ด ้มเป็ดต้มเป็ดผอ้ยแซ่บแล้วนะอยู่เข้าได้น้องเอ้ยตอนนี้าจโทกมาเก่าหัวๆบดนี้พี่น้องเอ้ยน้องาูงไมู้ลวเออกงไม้ก็พูดของอ้ยาวเาได้นะไบ่ดินําไดนบดทนั้นแหแต่ว่าต้มเป็ดลเบิดแล้วอจักโตจักโตตัวเดียวโอ้ตัวเดียวจพ่องเบิดเนาะนี่งงานนมื้อเช้านีบ่ยาก็มาหลายคนอยู่เนาะ เบิดเนาะโอ้ยั้นซะมาเบิดสู่ผู้หลังจากที่เพิ่นอันนี้แล้วเพิ่นก็สิก่อเริ่มก่อมื้ออื่นเลยบ่ในมื้อใดอืยังบ่ทันฮู้เนาะยังบ่ทันได้ฮู้ได้อันนี้ปานดเนาะสิดบัดนี้คือว่าส่งสัญญาณหาทางมือหหานงเตี้ยเ่้องเพลงย้องไว้ดอกมื้อนี้เนาะีักนๆยพี่น้องเอ้ยมหลู้ลคนจังอาย้งเตี้ยนี่ อยู่หลายคนพูดอายบอญ n h a บอญ nhau ก็แล้วเนี่ผ่าแต่บอญ n h a อยู่นี่บอญ nhau ได้ห้องเพลงเลยเข้นไปจักขึ้นเฮงเลยตอนนี้วะชันขึ้นขึ้นเฮงแล้วบ่ขึ้นเฮงแล้ววะชันเนาะพวกก้าห้องคือกันได้เป็นคอยคอยกันยังสีกคอร่าคือกันลายขู่ลายคนสิเหมือนนักห้องเนาะเสียงกว่าจังไงบ่ สบายดีนะสบายดีนอนทาไงเพื่นจังได้มูเข่งด้วยไหมโนมันฉันเจ้าซื้อกินน้ำมูอยู่บ่บริยินแล้วก่ะอ่าม่ได้ช้ำริกระเพาะอีเลยเนาะเออโม่ก็เห็นน่ากินมาได้แล้วเนาะจะถ่ายกินวิ่งลปข้อหง่ก็เพราะไอ้ลงเพิ่มมาแล้วอ้กินน้ำก่อนนี่แต่เนี้ยให้กินน้ำเนาะนีตะกนอ่าตนน้เมื่อตนลุกแต่ละคนนี้ราคอยจับกอหายรก เราแกินน้ำก็กินว่าได้คือกพริกระเพาะอยเหรอปะเขากินอะไรกะกินนันองปลากันเยเลยได้เ้ไ่ามน้วนนัน้น้าน้วัน้อั้ัน้น้านน้วั้วนี้น้้นอ้น้นี ใส่ขอดิจุดิ้นสาวกับหมูคือหน่ามินตาเขามาสองมงสาวหายตัวแล้ว้าต้องมาเน่าเาสองมเชะบอกจากเราไปใส่นอนน้ำเดียวเมื่อคืนนี้มาิ้นน้ำกันมานอนน้ำกันอืมม่สองมุ้าวลยหายตเลยไม่เราเป็นหายตได้บ่านองไางกันมาเาเข่าบานเพียงก่อนเออได้หลังกันมากหมอนเนาะข่าเป็น่อข่าไปเลยต้องปลาเ่อเข่าก้นเป็ดห้เลย ต้มเป็ดกับลาเป็ดเนาะใครเนี่ยจะมีเนื้อกินได้อยู่เนาะก็ได้เจอะเก่งนะไม้นี่ยันอยู่กับบะไม่ได้ข่อยเอวยเมื่อเพื่อนเพื่อนยู่บ่กินทั้งม้หักยาลงไปใครเนี่ยกินบ่ช่วงวานเขากินหนองเขาสองมื่นนะบัววันนี้เปล่นปกผ้ามาฮะนนะเป็นยังไงลืมอ่าถาอาการไ้เพื่อนเวลาเขาไว้ดอกินเข่าโบราณเวลามันก็จะเจ็บขึ้นเลยบ่เจ็บมันจะอืดมันจะดันขึ้นมาอาการ เราเอาไปกินข้าวเนาะแล้วก็สิเฮ็ดแซ่บบักแซ่บขอขึ้นมานะโอ้กินเผ็ดบ่ได้กินอดเน้องเคยเป็นตะกี้นะมันขึ้นบัดเดียวได้เจ็บเจ็บแท้เจ็บว่าไปบ่เป็นเลยนกระเข้าหมออยู่ซโนที่าเิ่มพาไปนะอโอง่ายขอโทษติ่งีบ่ได้นะเจ็บเอเนาะมันยวงไปทั่วที่ ຫນ້າຮ້າຍກໍພໍ່ນີ້ທໍລະມານອີກลําບາກອີກເນາະກິນຫຍັງຫມູກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຮັດດອງໄປແລ້ວເຈັດັດກັລ້ລອັກນມນໍ່ັບລນດອັກຕກຍລະວາງລະດອງປານ້ຕກ ระวังไว้เลยแจ้งน้ำใม่เลยซุปข่าเรากินบ่อยๆอยู่ที่นี้น้ำไม่โหเฮ้ยมา่้าตนให้กินดิบกูแก้วมนี่เราบอกเนี่ยระวังรถเราบอกบ่ถ้าว่ากินตรงเวลาบอกเป็นยังงี้เขากินเขาไม่ค่อยตรงเวลาเนาะเ่ตรงเวลานี่คือการนี่แหละใบมุ้งาบซองยังไม่ได้กินเลยนี่ขาเที่ยงนี่เฉียบช่องวีวีอยู่นี่ถามต้มเป็ดต้มไก่กระเบื้อเลยว่ะต้มปลาก็ได้ บักเปตโตเลียอ่าเปตโตเลียบ่กินจังว่าเนาะเนาะมื้อนี้ก็สิพาเมื่อเลยมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าอบตาบตาด้มีงานมัดแขนลูกสาวเพิ่นก็มีนั่นาเมื่อซื้อของแลว่่่อยออกไปกินข้าวกินน้ําีบตาเอ้ยมื้อ้เนาะ แต่ดองเฮ้ยบ่แม่ลุงแล้วเนาะจ้องเลยเนาะอ่ลุงจะเห็นเป็นลุงแล้วใช่ไเป็นดองใช่ไหมจะเป็นดองอีกวันนี้จะเป็นดอูอีกแล้วใชจะพาลูกชายไปเลยโอ้ตัวดองถ่ายว่าอย่างไม่ได้แม่ลูกโอ้เ่ไม่ได้ลไม่ได้มั้งเดี๋ยวลูกมั้งคุยไดองเลยว่าหัวแท้เนาะไม่ได้มีเอาลูกไปลูกเอาแม่อยู่อ่าทางน้องเตี้ยน้องปลานี่แล้วอ่าน้องเตี้ยว่านีโชว์ความสามารถกับ่โชว์จิตรอ นาะมีติดนี่อ่าเอติดนี่ตลอดแล้วนี่มักติดนี่เนาะน้องปลานี่จ่ายจวดเลยน้องปลานี่ว่าให้เจ้าเคียกันเองเด้อจบคลิปก่อนมื้อหน้าบ่ละเออขึ้นแล้วก็สิแนมานําเนาะโอ้ยเนาะสบายดีเด้อสบายเนาะแต่ละคนนี่ยังอ่าจไพี่น้องเอ้ยยังง่วงๆเงียอยู่เพราะว่าเพิ่นตื่นแต่เช้ามื้อเช้านี่เนาะน้องปลาเป็นิเศษเลยบ่มื้อเช้านี้ พิเศษในชีวิตเลยเพราะว่าเขาได้เป็นจินด้เป็นเทือนเป็นชาญเจ้าของเนาะแล้วก็ตั้งสาวเฮือนสาวชานต่อไปก็บสีโกสีโกแล้วก็เห็ดทำมันเลี้ยงเพื่อแล้วแบนี้ได้ยิวเป็นหลังไม้เลยแล้วก็ขึ้นเทือนไม้แล้วบบบนี้ขึ้นเทือนไม้กันเพื่อแล้วมันเลี้ยงรวยมือยามงามดีเนาะแบบมันเลี้ยงมันทัวเพื่อแล้วแบบนี้นี่ฮะก็เริ่มมา ตั้งเสาเนาะเนาะมื้อนี้เพิ่นอ่าจะค่ําก็มื้อนี้เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่มื้อนี้สค่ํเพิ่นว่างามเนาะเนาะไงน้องมวยขอตลาก่อนเลย2ให้โตน้องมินตาบ่ย่านนะบ่ฮู้แล้วเนาะค่อยฮู้เมื่อมาไปแล้วบ่เห็นหมู่บ่ส่งสัญญาณหมู่เลยเนาะบ่ีตเห็นไผตูะเิงลอกไว้ะปาตลักเมื่อเลย มาอยู่เลยลม่าเด็บกต๋วกัตัวลือไข่แนมเออพอหูตัวนอ่นเลือดไข่ระงางอยู่บนเท้าเลือดโจรละกขาว่าเหตุจริงใดอ่าเราเมื่อบบอกเนาะเอายาอนาะมีเราให้บ่สเราได้บอกเมียแล้วบ่ะบอกแม่โอ้แต่ว่าตื่นล้วเป็นเ่อเลย ว้าวเนาะบ่อ oh, น right ้ำก oh, right ันก็คักอันนี้ระบาดนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องปลาเพิ่อนก็เป็นไอแน่เนาะตอนนี้ก็ได้ยังเป็นมะกะลอกเนี่ียังได้ทุ่งที่ใหญวคักแค่ไป็นเสื้อากันกินน้ำบาลาลพอดบ่างห่วยเนาะก็เป็นมะกะลอกชั้นคักแค่พวกนี้อ่าตัวเออไล่ไปไล่ไปนั่นงัวก็ได้ชิคุ้มคนแล้วเอาไม้อยู่ด้วยอ่าตัวเนาะ น้องปลาเฮ็ดแล้วว่าซั่นว่าก็ลอกใช้แล้วผู้นี้แล่นวิ่งเลยพวกนี้อ่าต้องเนาะน้องน้องปลาเฮ็ดแล้วว่า่มยังอันนคือไข่จวมาดมอันนะโอกินกระดมก่อนอยทางนั้นก็ยอมเก่งน้ไม้มาแเนาะูแล้ว หอมไม่หอยเนาะพอเงาหอมไม่หยเนาะหอมไม่หหอยูนบ่เทนหทกอมินเทควิวากางอาเก่งนไม่เลีวทา้งายเงเพ่งกดบงยุกคือได้กินบังสีชันก่อนเนาะเห็นไหมบังดูงามหแล้วหอมไม่ห่ยเมนหอมไหยหอมหยเสียบอยู่บ้าเอ้าาวาเท เกันนะใครได้เป็นลูกเป็นปัวนั่นโชคดีบ่บุญไลอีกทั้งนั้นก็บชาทุว่าทั้งนั้นก็ได้รนังเริ่มนั่งผู้ดี้แล้วอ้าเนาะอย่างใดกับหน้าที่กับไลได้เนาะหน้าที่จบคลิปก่อนโอ๋อใส่อะไรหน้าที่อยู่เด้ไยใส่หน้าที่เดี๋ยวว่พอจบแล้วกัน นาอสบายดีนอสบายดีเนางกหเป็นชีหงกาหันอีกเด้หันนมาหานสาวี่แล้วนีเลยพวหันผัดนาะน้องปาจะได้จบาสบายว่เะไปเอาข่ามาเพินอ่ะเออไปเอาเข่านาะจะได้กวมาสบายดีก้อนเลยก่อนเนะอเอาสบายดีน้องปลาน้องเตี้ยสบายดีเนาะ วันนี <listed> ้แกมามาเบิ่งชาวบ้านชาวเพื่อนเพื่อนกันพี่น้องเลยเนาะเพึ่งได้มาตายไอ้ไข่อยมาเบิ่งสาวเพื่อนแล้วกันเด้อเออเออนาทีซาปายนาทีเลยยังไม่ได้เบิ่งสาวเพื่อนเลยเนาะจะเบิ้งก็พากันมาเบิ่งอันนี้พี่น้องเลยมานั่งชุ่มนั่งนี่กันเฮ็ดกินอยู่ในห่มม่วง ตุนเนาะพี่น e ้องสางบ้านสางเรือนเพิ่นก็ถ no, no. ือว no, no. e ่าตั้งขึ้นนที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้กมือหน้าเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นสิได้ลงมือสิได้ลงมือเียมก็พี่น้องเอ้ยถือว่าเรียบร้อยเนาะความฝันน้องปลาพี่น้องเอ้ยจากที่อยู่เฮือนหลังนี้เนาะก็สิได้มาอยู่เฮือนหลังใหม่หลังงามแน่บัดสําเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเนาะ ฮาลโหลจีน่าคลิปนี่ทายาบีิขอตัวจบคลิปกันเด้อจีไ่าก็ขอบุญกุ้คุ้นละที่เข้ามาครับชมมาฟังคลิปมไฮเานาะทรายเบี้ิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบุญกุ้คุ้นหลายๆเด้อที่เบิ่งคลิปมไฮเบิ่งโฆษณาให้เนาะขอบุญกุ้คุ้นหลายๆให้อยู่ดีมีเฮงเว้อจิคู่จิคนลำๆรวยเด้อสาธุเนาะคลิปนี้จิขอตัวลาไปก่อนขอกาบเข้ามาสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย